สวัสดีครับ ช่อง NineT channel พาเที่ยว วันนี้ผมพามาที่วัดเมรุราชิการามครับ เป็นวัดที่จังหวัดอยุธยาครับ ก็จะมาเป็นประเภทว่ามาแก้บนนะครับ แก้บนแก้กรรม จะเป็นวัดเก่าแก่นะครับ ในสมัยอยุธยา ก็นี่ครับ ก็จะมีคนมาสักการะเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดแก้กรรมนะคะ ก็จุดธูปกลางแดดกลางแจ้งนะคะครับ พอจุดธูปเสร็จก็มาเคาะระฆังณบริเวณนี้นะครับ เสร็จเราก็จะเข้าไปไหว้ด้านในนะครับ เป็นพระ เก่าแก่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ
เนี่ยใช่ไหม
ค่ะก็จะเป็นประตูนะครับ ประตูทางเข้าครับผม นี่ก็จะเข้าไปแล้วนะครับ คนก็จะเยอะ สวยมากครับ ลานใหญ่ คนเยอะมากครับวันนี้ ก็เยอะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ อันนี้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ คนเยอะมาก โอเคนะครับ